อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Podcast แห่งศรัทธา วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่แตะหัวใจของทุกคน ผลตอบแทนและคุณค่าของผู้ที่อดทน หรือที่ในภาษาอาหรับเรียกว่า อัสซอบิรีน ในชีวิตของมนุษย์ ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยถูกทดสอบ บางครั้งเราถูกทดสอบด้วยความเจ็บปวด บางครั้งด้วยความสูญเสีย และบางครั้งด้วยสิ่งที่เรารักที่สุด แต่ในทุกการทดสอบนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่มีซอบาร์ เพราะซอบาร์คือคุณสมบัติของผู้ศรัทธาที่แท้จริง อัลลอฮ์ตรัสไว้ว่า แท้จริง อัลลอฮ์ทรงอยู่กับบรรดาผู้ที่อดทน สุเราะห์อันบะกะเราะห์อายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ประโยคนี้เพียงประโยคเดียว ก็เพียงพอแล้วที่ทำให้หัวใจของผู้ศรัทธารู้สึกอบอุ่น เพราะมันยืนยันว่า ไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหน อัลเลาะห์ยังอยู่กับเราเสมอ ซอบัรไม่ได้หมายถึงการนิ่งเฉย แต่มันคือการเข้มแข็งทางหัวใจ คือการควบคุมอารมณ์ไม่ให้บ่นต่อโชคชะตา และยังคงยึดมั่นในอัลเลาะห์อย่างมั่นคง ความอดทนจึงไม่ใช่เพียงการทน แต่คือการศรัทธาอย่างมั่นคงในสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนด อัลลอฮ์ตรัสว่า แท้จริง ผู้ที่อดทนจะได้รับรางวัลของพวกเขาอย่างไม่มีการจำกัด สุเราะห์อันซุมัร อายะที่สิบ ไม่มีการจำกัดหมายถึงรางวัลที่มากจนเกินจะนับได้ เพราะรางวัลนี้ออกมาจากพระเมตตาของอัลลอฮ์โดยตรง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไม่มีความยากลำบาก ความเจ็บปวด หรือความเศร้าใดๆ ที่เกิดขึ้นกับมุสลิม แม้เพียงหนามที่ตำเขา นอกจากอัลลอฮ์จะลบล้างความผิดบางส่วนของเขาเพราะสิ่งนั้น บันทึกโดยอันบุคอรีและมุสลิม ดังนั้น ทุกน้ำตาทุกคืนที่เราร้องไห้ต่ออัลลอฮ์ไม่เคยสูญเปล่าเลย พระองค์ทรงเห็น ทรงรู้และทรงตอบแทน การมีซอเบอร์จึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับอย่างสงบ เพราะผู้ศรัทธารู้ว่าทุกสิ่งมีเหตุผลและพระองค์ทรงรู้ดีที่สุด การทดสอบคือบทเรียนที่ทำให้หัวใจเราเข้มแข็ง และทำให้เราเข้าใกล้อัลลอฮ์มากขึ้น ท่านนบีกล่าวว่า ความยิ่งใหญ่ของผลตอบแทนมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ของการทดสอบ และเมื่ออัลลอฮ์รักกลุ่มหนึ่ง พระองค์จะทดสอบพวกเขา บันทึกโดยติรมีซี ดังนั้น หากคุณกำลังเผชิญสิ่งใดอยู่ตอนนี้ โปรดอย่ามองว่ามันคือโทษจากอัลลอฮ์แต่มันคือสัญญาณแห่งความรัก ที่พระองค์อยากให้คุณกลับไปหาพระองค์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์กว่าเดิม สุดท้ายนี้ ซอบาร์คือพลังแห่งศรัทธา คือสะพานแห่งความสงบ และคือกุญแจแห่งสวรรค์ โอ้อัลลอฮ์โปรดให้เรามีความอดทนในสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดแก่เรา โปรดให้หัวใจของเรามั่นคงต่อศรัทธา และโปรดให้ความทุกข์ในวันนี้ กลายเป็นแสงแห่งความเมตตาในวันพรุ่งนี้ อามีน ขออัลลอฮ์ทรงประทานความสงบแก่หัวใจของผู้ที่กำลังอดทนอยู่ในหนทางของพระองค์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์